สวัสดีครับสำหรับ ท่าน ทุกท่านที่ติดตามสุมหัวหุ้น วันนี้นะครับ ผมจะ มาคุยถึงหุ้นที่เราเล่นไปแล้วและกำไรไปแล้วนะครับ แล้วก็มีหุ้นบางตัวที่กำลัง ร้อนแรงนะครับ แล้วก็มานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรามาติดตามกันนะครับ ว่าวิธีคิดวิธีการวิธีที่จะทำให้เราติดตามหุ้นพวกนี้และวิธีคัดเลือกหุ้นเรามีอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้กำลังมาเลยก็คือหุ้นชื่อหุ้นตัวแรกครับ Nusa ครับ หุ้น Nusa เนี่ยทรงกราฟเนี่ยทั้งหมดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ และตอนนี้ก็คือทำ new all time high ไปเรียบร้อยนะครับ เกินที่บาทห้าสิบนะครับ ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นเนี่ยตอนนี้มันกำลังถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยังนะครับ แล้วมันจะลงให้เราย่อเก็บไหม หรือเราจะควรออกหรือควรจะเข้าอย่างไรแบบไหน เรามาดูกันนะครับ ทรงกราฟทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลงเป็น A B C นะครับ จบรอบ จบรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในช่วงปี สองศูนย์หนึ่งแปด กลางปีนะครับ ก็เป็นจุดต่ำสุดนะครับ จนกระทั่งกี่ปีแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สามปีครึ่ง นะครับ สามปีครึ่ง หุ้นก็พุ่งทะยานกันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ มี มีเงินเย็นนะครับ สามปีก็เก็บหุ้นกันได้นะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันจะไปต่อไหม เบื้องต้นนะครับ ถ้าไปดูทาง ข้อมูลนะครับ เข้าไปดูค้นค้นข้อมูลก่อนนะครับ ว่าข่าวของหุ้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีการเพิ่มทุนที่ สิบแปด ปี หกสี่ สิงหานู่นแล้วนะครับ ใช้สิทธิ์ warrant กำหนดการใช้สิทธิ์ warrant สี่นะครับ รายงานความคืบหน้า อันนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ แต่สิ่งที่มันเห็นอย่างหนึ่งก็คือ ในเดือนกรกฎานะครับแจ้งมีการจัดสรรหุ้น พี พี
Duh.
นะครับ และรายงานผลการใช้ เงินเพิ่มทุน แสดงว่า อันนี้คือลายแทงของการที่เราสามารถติดตามหุ้นได้นะครับ นี่คือลายแทง
Oh, come on.
ลายแทงที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยครับใช้เงินเพิ่มทุน มีการจัดสรรหุ้นแสดงว่ามีนักลงทุนรายใหม่ เข้ามา
Wow.
รายใหม่เข้ามา เพื่อที่จะทำการ เก็บหุ้นนะครับ มาดูกันว่ายังไงครับ เพิ่มทุนให้แก่บุคคลจำกัดถึง สองพัน ล้านหุ้น บุคคลทั้งสี่คือบริษัทหมดเลยนะครับ สองพัน ล้านหุ้น มิสเตอร์อุดมด้วยนะครับ ก็ติดตามจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนเกินระยะเวลา สาม เดือน มีมติประชุมพิจารณาตัวบุคคล ปัจจุบันได้มีการเสนอขายไปแล้วจำนวน สอง ครั้ง จำนวน ร้อย ล้านหุ้น และบริษัทนี้ สองร้อย ล้านหุ้นคงเหลือหุ้น จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ที่ค้างไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมีมติให้เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนบางส่วนที่เหลือให้กับคนนี้เพิ่มจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย ล้านหุ้น ในวันที่เสนอขายคือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เสนอขายที่ ห้าสิบ ตังค์ นะครับ และราคา ห้าสิบ ตังค์เป็นราคาที่เสนอขายขึ้นมานะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การเพิ่มทุน พี พี ก็มีสาระสำคัญ อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ พอเพิ่มทุน พี พี ก็มีรายงานการใช้เงินเพิ่มทุนนะครับ พัฒนาโซลูชันแพลตฟอร์มนะครับ สำรองจ่ายเพื่อบริหารทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ในช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีธุรกิจใหม่เข้ามาแน่นอน แล้วก็มีนักลงทุนใหม่เข้ามาในการเพิ่มทุน เนี่ยครับ คือที่มาที่ไปของราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็มาดูครับ ในช่วงที่มีการเพิ่มทุนคือช่วงไหนนะครับ ช่วงนี้ เมษากรกฎาคมนะครับ แล้วก็ราคาก็ การเพิ่มทุนไปถึง ห้าสิบ ตังค์ อ่ะ เราก็รู้ story บางส่วนนะครับ แต่ตอนนี้หุ้นขึ้นทะยานมาก แสดงว่าต้องมี story หลายส่วนที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ลงทุนได้ แต่เราต้องมาดูนะครับว่า มาวัดกันดูก่อน ว่าคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ยเป็นคลื่นช่วงไหน อันนี้หนึ่งนะครับ มาดูครับ สูงสุดคือสองตรงนี้นะครับ อันนี้คือช่วงการเก็บหุ้น ช่วงการเก็บหุ้นเนี่ย นะครับ เราจะเห็นภาพชัดว่า ตรงนี้นะครับ เก็บหุ้น ถ้าเราสังเกต เห็นตรงนี้ ปุ๊บ นะครับ หนึ่ง สอง ลงมาที่ ศูนย์จุดแปดแปดเจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็ ก็เก็บหุ้นได้นะครับ แล้ว อันนี้คือขึ้น หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ ขึ้นสูงนะครับ ปี๊ดไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราได้ขึ้นหนึ่งขึ้นสองละ ขึ้นสามอยู่ตรงไหน นะฮะ เรามาดูว่าความแรงของหุ้นตัวนี้ขึ้นสามอยู่ตรงไหน อันนี้มีเจ้าเข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า volume เข้าอย่างชัดเจน เรามาดูนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามจุดหกหนึ่ง สามจุดหกหนึ่งแปด นะครับ หุ้นตัวนี้ผมเข้าระหว่างทางไปนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ไปขายเอาตรง หนึ่ง บาทกว่า ย่อเก็บนะครับ ย่อเก็บเสร็จปั๊บขึ้นไปขาย ขายเสร็จปั๊บลง เอ่อ ขึ้นไปแล้วก็ผมก็ขายแล้วก็ย่อลงมา แล้วตอนนี้ก็คือทะลุขึ้นไป หนึ่งจุดแปด นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะกำลังจะจบ นี่คือประเด็น การที่หุ้นมันกำลังจะลงเนี่ยนะครับ มันจะมีสัญญาณของแท่งเทียนที่เกิดความไม่แน่นอน หนึ่งก็คือตัวโดจิตัวนี้ครับ เรื่องที่สองคือตัวนี้ครับ เป็นแท่งใหญ่ขึ้นไปแล้วก็ถูกขายลงมานะครับ ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น shooting shooting star นะครับ นะฮะเพราะแล้วที่สำคัญก็คือ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เราต้องวัดดูว่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ มันจะจบแล้วเป็น divergence หรือไม่ ถ้ามันสุดเพียงเท่านี้เป็น divergence แน่นอนครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เป็นการลงที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ story ก็ถูกประกาศขึ้นมาหลังจากที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว นี่ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราเห็นกราฟทรงกราฟอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเล่น หุ้นตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ ผมให้ดู เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงของความน่าสิวหน้าขวานนะครับ เพราะราคาหุ้นมันขึ้นมาเยอะ รอ story ออก แล้วก็จะเกิดการ divergence ขึ้นหรือเปล่า นะส่งมาสูงมากนะครับ หนึ่ง สอง ถ้าสมมุติเราวัดคลื่นย่อยก็อาจจะได้อีกว่าเป็นคลื่นย่อยที่เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ปึ๊บ อืม ถ้าทรงนี้อาจจะมีขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะยากละนะครับตอนนี้ นะเพราะว่าถูกเทขายตรงนี้ไปเยอะแล้วดูนะครับว่าตรงนี้ก็ขึ้นต่อ ถ้าเป็นถ้าไม่ divergence ก็ขึ้นต่อ ถ้า divergence ก็ต้องลง โอเค
Story หุ้นนุสายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมี story ต่ออีกมากมาย เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อคราวหน้านะครับ กับสุมหัวหุ้น by โค้ชเคียงครับ กับนุสาสิริเทิร์นราว